จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดพิเศษที่ได้รับเลือกมา เป็นหน่วยที่ต้อง นี้ด้วย ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ที่เลยนะ ทางอำเภอที่ไปอยู่ประจำแต่ว่ารอบๆค่ายไม่ค่อยได้มาเลย เลยหาถือโอกาสนี้มา
เขาก็
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็เป็น พระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่สิบเนาะท่านได้ฝึก ความตั้งใจมาหาเงิน แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีคนรอบๆข้างหรือคนในชุมชนมา
การชวนกัน
อืม
ทั่วไป
ครับ
ให้น่าอยู่ จะสร้างความเข้มแข็งปัจจุบันนี้ยอมรับสังคมเรามัน ห่างเหินกันมากเพราะว่าสภาพ นี้ก็แยกกัน มากัน แต่เราก็ ต้องมาคำนึงถึงกลุ่มนี้ อันนี้ก็สิ่งเล็กๆน้อยๆสร้างสร้างสร้างความรักก็ความรักที่ดีเห็นรอยยิ้มทุกคน ไม่มีอคติกันนะครับ รอยยิ้มแบบนี้ก็มีความ
อันนี้ก็เขารู้ว่าจะมาเขาก็มา
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เราก็เป็นเรื่องจิตอาสา
มาดูแลชาวบ้าน
แต่เจ้านายจะเป็นตัวแทนของบุคคลใหญ่
ครับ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 
คนเขาไปแล้วเขาก็ไม่มา
โอ้ธรรมดาโตแล้วเนาะ
หลานเขาเรียนจบเขาก็ไปแล้วเขาก็ไม่มา
เนี่ยก็จะเป็นสังคมจะเป็นแบบนี้แต่ก่อนสังคมเรา
เป็นที่แหละมัน
เอาเอาของมาวางเอาของเอาน้ำมาวางเลยก็ได้ น้ำวางได้น้ำวางนี่วางแบบคู่นี้วางวางหนึ่งเออน้ำวางทีน้ำวาง
เจ้าเดียวพี่
เอาของวางเออเออวางนี่ก่อน นะนี้ก่อนเนาะ
มีนะคุณยายนะเขาบอกว่า ไม่นั่งเลยแต่หนึ่งยืมเก้าอี้คุณยายก่อนเด้อ ยืมเก้าอี้คุณยายนิดนึง
อ้าว
ได้ป่วยก็นี่ มีคุณหมอนี่
ครับก็ได้คุณหมอนะช่วยเนาะอสมเข้มแข็ง
คุณหมอก็ดูแลดีอยู่ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
เพื่อนก็เห็นใจ
ไปงานใด
ผู้สูงอายุหลาย
ปุ๊บปั๊บทันทีรถ
ครับครับ
ขอยาอะไรให้หมด ปวดให้ก็พอกก็ให้
ครับครับ
เอาพร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับ ขออนุญาตเช็คภาพครับ ขออนุญาตเปิดแฟลชครับ
ไอ้พวกจิตอาสาเข้ามาเยอะๆหน่อยได้ไหมครับ
อายุมั่นขวัญยืน
อ่าขอบคุณครับ
เจ็บไม่ได้ไข้ไม่มีแหละ
ครับครับ
ตั้งแต่นี้เมื่อหน้ามีแต่ความสุขความเจริญ
ครับครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวอันนี้เอา
มีอะไรเนาะ
ผ้าห่มไว้ ห่มนะอันนี้มันหนัก
วัดวัด
เนี่ย ยิ้มหนะครับ
คุณยายยิ้มมองกล้องหน่อยคุณยายยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อยดิมากล้องกล้องเห็นน้องกันคนนู้นอันนี้ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
คุณยายมอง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 ผมครับหนึ่งยิ้มครับหนึ่งสองสามสวยครับ
ยิ้มหน่อยนะ หมู่ห้าบุกไปอีกไปอีกที่หมายหนึ่งจะได้
หมู่ห้าวะ
จะได้พักผ่อนเนาะสายโทรบอกเอาไว้เอาฝากไว้วางไว้เนี่ยนะครับเป็นยารับยามา
ค่ะ
แล้วต้องต้องกายภาพไหม
กายภาพเองค่ะ
กายภาพเอง
ค่ะ
แล้วรางวัลใครไปยอดได้กายภาพด้วยป่ะ
ไม่ค่ะ เสียเงินค่ะ
เหรอ
ถ้ากายภาพกับ ค่ะไม่ทำเองค่ะ
ทำเอง
ถ้าซื้อมันแพงสามร้อยห้าสิบก็เลยทำเองอยู่แดดแล้วก็ทำเอง
นะ เป็นไงอาการดีขึ้นไหมครับ
ไม่ดีค่ะ ปวดตลอด
ใช้สิทธิ์ ได้
ถ้าปวดมากไปฉีดยาแก้ปวดเข็มละร้อย ซื้อยาด้วยต่างหาก
มัน มัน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 นอกเหนือการบัญชีคุม
ค่ะมันนอกเหนือกัน
เนาะ แต่อย่างนี้มันน่าจะ เดินโลดเลย อ่าก็มีลูกอาจารย์อยู่ที่มนครพนม เขาก็สอบหมออยู่ที่สารคามได้แต่ก็เขา เขายังมีวิธีการที่จะหาหาวิธีการให้คือเขาพยายาม
จุดมาทางนี้
เลยถือโอกาส ช่วงนี้ มา
นะดีเคลียร์ไปเลย
เยี่ยมโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียง
ดีเคลียร์ไป เชิญค่ะ
แล้วก็ผู้สูงอายุ
โอเคค่ะ
นะ ก็มีส่วนหนึ่งก็ ได้ได้มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นเร็วๆจะมาด้วย
เยี่ยมยกโป้ เนี่ย
ครับ
เข้าใจคำสั่ง
ครับครับ
ครับ
ครับครับเนี่ยมันก็ถึงแม้ว่ากายจะไม่
มาแล้วทาง
ไม่พร้อม
ค่ะ
เนาะแต่ถ้าจิตใจมีความเข้มแข็งก็จะ
กำลังใจแบบนี้แหละค่ะ
ได้ต่อสู้